สวัสดีค่ะทุกๆท่าน วันนี้ดิฉันจะขอเชิญทุกๆท่านรับชมนิทรรศการออนไลน์ นิทรรศการออนไลน์ โครงการไก่กุ๊กกุ๊ก จัดทำโดยนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สามทับหนึ่ง คุณครูประจำชั้น นางศรีนวล ภูมิราพร และนางสาวสโรชินี บุญส่ง เป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ซึ่งในระยะเวลาที่จัดทำโครงการ คือวันอังคารที่ เจ็ด ธันวาคม ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มาของโครงการนะคะ เด็กและครูตกลงจะเรียนรู้ในรูปแบบ Project Approach จึงได้เดินสำรวจรอบๆบริเวณโรงเรียน เพื่อกระตุ้นความสนใจในเรื่องที่เด็กอยากจะเรียนรู้ ซึ่งในครั้งนี้ไก่เป็นเรื่องที่เด็กๆให้ความสนใจมากที่สุด จุดประสงค์นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สาม ข้อ ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้เด็กได้ฝึกวางแผนค้นคว้า หาคำตอบด้วยตนเอง สอง นะคะ เพื่อตอบสนองส่งเสริมความรู้เรื่องไก่ และ สาม นะคะ เด็กสามารถเล่นและทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ การดำเนินโครงการมีทั้งหมด สาม ระยะด้วยกันนะคะ ระยะที่หนึ่ง เริ่มต้นโครงการ โดยเด็กๆร่วมกันเสนอเรื่องที่ตนเองสนใจ เรื่องไก่ เป็นเรื่องที่เด็กๆให้ความสนใจมากที่สุด และร่วมกันตั้งชื่อโครงการว่า โครงการไก่กุ๊กกุ๊ก ระยะที่สองนะคะ การดำเนินโครงการ เด็กและครู ร่วมกันวางแผนค้นคว้า หาข้อมูล และดำเนินกิจกรรมตามแผนที่วางไว้ โดยเด็กลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง มีครูเป็นผู้สนับสนุน เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับไก่ และทำกิจกรรมต่างๆมากมาย เช่น หนึ่ง เด็กได้รู้ประเภทของไก่ จากการค้นคว้าหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตในห้องคอมพิวเตอร์ภายในโรงเรียน โดยมีครูนรพีคอยให้ความรู้เพิ่มเติม สอง เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารของไก่ โดยเด็กได้เรียนรู้จากคุณครูมนตรีวัดน้อย เป็นผู้ให้ความรู้เกี่ยวกับอาหารของไก่ให้กับเด็กๆนะคะ สาม นะคะ เด็กได้เรียนรู้โรคที่เกิดในไก่ โดยการสอบถามความรู้จากผู้ปกครอง สี่ นะคะ เด็กได้ไปสอบถามความรู้ เรื่องประโยชน์และโทษของไก่จากคุณครูภายในโรงเรียนด้วยตนเองนะคะ และ ห้า นะคะ การทำคุกกิ้งไก่ป๊อป โดยมีป้ามะลิและพี่ปุ้ยมาสอนเด็กๆทำไก่ป๊อป โดยเด็กได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง
ให้ดูให้ครูตักให้ครูดูเห็นเห็นว่าเหลืองแล้ว
ไหนเหลืองยังซัน เหลืองแล้วไม่ต้องเข้าไปใกล้กันนะ
ระวังน้ำมันกระเด็นวาง
อ่า เหลืองแล้วนะคะ ทำให้เหลืองแบบนี้ก็ตักไปรับประทาน จะทานกับข้าวเหนียวก็ได้นะคะ หรือทานกับข้าว หรือทานเล่นเฉยๆก็ได้ค่ะ สุดยอดได้สุดยอด
นอกจากนี้นะคะ เด็กยังได้ทำกิจกรรมสร้างสรรค์ด้วยตนเองอย่างมีความสุขและสนุกสนานนะคะ ผลงานการประดิษฐ์ไก่โยกเยก ผลงานการประดิษฐ์ไก่สวยงาม ผลงานการประดิษฐ์ไก่กระต๊าก ผลงานการประดิษฐ์ที่คาดหัวไก่นะคะ และผลงานการประดิษฐ์ไก่งวงนะคะ เด็กๆได้ทบทวนความรู้ผ่านการเล่นเกมการศึกษา เกมที่หนึ่งนะคะ จับคู่ภาพกับตัวเลขนะคะ สองนะคะ เกมลำเลียงวงจรชีวิตของไก่ และเกมที่สามนะคะ เกมตัดต่อภาพไก่นะคะ ระยะที่สามนะคะ ระยะสรุปโครงการ เป็นระยะสุดท้ายในการจัดทำโครงการ เป็นการนำความรู้ทั้งหมดที่เด็กได้รับมาสรุป หรือเรียกว่าประสบการณ์ใหม่นั่นเองนะคะ จากนี้ครูรวบรวมประมวลภาพ เพื่อจัดทำนิทรรศการออนไลน์ เพื่อเผยแพร่ให้กับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้เข้ารับชม และร่วมประเมินความพึงพอใจในการดำเนินกิจกรรม
เด็กได้เรียนรู้อะไรอีกคะ จำได้ไหมคะ โครงอะไรนะคะโครงการชีวิต ของไก่เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆยังจำได้เห็นไหมคะที่เราได้เรียนไป แสดงว่าเด็กๆได้รู้เกี่ยวกับไก่ใช่ไหมคะ แล้วมีอะไรอีกไหมคะเด็กๆ
โทษของไก่แล้วก็ประโยชน์ของไก่
โทษของไก่แล้วก็ประโยชน์ของไก่เพชรเก่งมากเลยตบมือให้เพชรหน่อยค่ะ แล้วประโยชน์เนี่ย แล้วประโยชน์เนี่ยมีอะไรบ้างเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย
จำได้ไก่ไปย่างกินได้ไก่ป๊อปไก่ป๊อป
เดี๋ยวฟังไตตันนะคะ ประโยชน์ของไก่มีอะไรนะไตตัน
ทำให้ ตามองเห็นชัดขึ้น
อ่าเยี่ยมเลยตบมือให้ไตตันหน่อยทำให้ดวงตาของเราเนี่ยมองเห็นชัดขึ้นถ้าเรารับประทานไก่ที่ ในปริมาณที่
พอเพียง
พอดีอ่าแล้วโทษของไก่ล่ะคะใครจำได้คะ
ถ้าเราเอาหน้าไปใกล้มันมันจะจี้มันจะจี้
อ่าถ้าเกิดเราเอาหน้าไปใกล้มันมันก็จะสามารถจิกเราได้ใช่ไหมคะแล้วมีอะไร
กินไก่เยอะจะทำให้เป็นโรคเกาต์
อ่าถ้ากินไก่ในปริมาณที่เยอะเกินไปก็จะทำให้เกิดโรคเกาต์อ่าเก่งมาก
ขอเรียนเชิญ ท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ คณะคุณครูชั้นอนุบาล และท่านผู้ปกครอง เชิญรับชมนิทรรศการออนไลน์ การสอนรูปแบบโครงการ Project Approach โครงการไก่กุ๊กกุ๊กได้เลยค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ